เบาเบาเหมือนเดิมเลยครับผมแต่ว่าไม่เป็นไรครับ
เบาเหมือนเดิมเลยแหละครับ
เดี๋ยวเอาเอามาใกล้ๆ
ครับผม อ่าได้ครับได้นะครับ ให้หนุ่มเทมและหนุ่มบีมทักทายกับชาวไทยด้วยนะครับช่วงนี้
ครับผมสวัสดีครับทุกคน
ร้อยแปดศูนย์ครับผม
ผมเทมจาก AF10 นะครับ
ครับผม
สวัสดีครับบีม True AF สิบ ครับผม
ครับผมอ่ะให้เทมนะครับพูดถึงเรื่องเพลงบ้างดีกว่าตอนนี้กำลังเปิดเพลงนี้ You Will Never Be Alone นี่ครับ
ครับผมก็ Single แรกของเทมนะครับ You Will Never Be Alone ก็เป็นเพลงออกทางสไตล์
ครับ
ฮิปฮอปป๊อปนิดนึงนะฮะ
ฮิปฮอป นะฮะ
แบบว่าเป็นทำนองน่ารักน่ารักความหมายก็ประมาณว่าแบบร้องให้ผู้หญิงคนหนึ่งที่เรารักฟังแบบว่าบอกเขาว่าเขาจะไม่มีวันเหงา
ครับ <laughs> ครับ
เขาจะไม่มีวันอยู่คนเดียวอะไรแบบนี้ครับ
นี่
ประมาณนี้ครับ
ครับ และความแปลกของเพลงนี้รู้สึกว่าไม่เหมือนเพลงทั่วไปใช่ไหมครับเพราะว่าปกติเพลงทั่วไปเนี่ยจะมี part ภาษาไทยก็เป็นไทยไปเลยอังกฤษก็อังกฤษไปเลยแต่ว่าเพลงนี้มีถึงสอง part
<laughs> เพลงนี้คือ
ใช่ไหมฮะ
mix ครับ mix ก็คือแบบว่าสลับไปสลับมาครับ
mix
ภาษาอังกฤษกับภาษาไทยครับ
มัน มันจะแปลไหมฮะเพลงนี้มันจะแปลกันเองไหมฮะ ใช่ไหม
อะไรนะครับ
มันจะแปลไหมฮะร้องแล้วก็แปลเป็นไทยไหม
อ๋อ มันก็คือ คือไม่ได้ มันก็ไม่ได้แปลนะครับ แต่ว่า แต่ว่าคำ เอ่อ คือคำก็ไม่ ไม่ใช่คำที่ยากอะครับ
ครับ
ทุกคนน่าจะยังฟังพอรู้เรื่องครับผม
ครับแล้วเพลงนี้นี่มีส่วนร่วมในเพลงยังไงบ้างฮะในส่วนเนื้อเพลง
เทมก็มีส่วนร่วมทางด้าน เอ่อ ทางด้านเขียน เอ่อ ท่อนของตัวเองนิดหน่อยครับตอน
นะครับ
ตอนข้างหลังช่วง ช่วงเกือบท้ายเพลงอะครับ
ครับ
ครับผมก็
นะฮะ
ก็ดีเหมือนกัน เพราะว่าเหมือนเขา เอ่อ ทางค่ายเพลงเขาให้เทมแบบเหมือนกับใส่ groove ของตัวเองเข้าไปอะครับ ซึ่ง ซึ่งก็ดีทำให้แบบรู้สึกว่าเป็น
ฮะได้ข่าวว่า
เออ เป็นของตัวเองมากขึ้นอะไรแบบนี้ครับ
ได้ข่าวว่าฟังภาษาไทยไม่ค่อยแข็งแรงใช่ไหมฮะ
ก็ฟัง ฟังออกหมดนะครับ แต่ว่าบางทีถ้าเกิดแบบใช้คำยากๆเลยแบบเหมือนกับบางทีฟังข่าวแล้วใช้เขาใช้คำยาวๆอะไรแบบนี้บางทีก็จะงงนิดนึงแต่ตามไม่ค่อยทันนะครับ
<laughs> ครับ นี่ ฮะ ครับ แล้วถ้าถ้าถามว่าถนัดเพลง ต่างชาติหรือว่าเพลงไทยมากกว่ากัน
ที่ผมผม ถถนัดทั้งทั้งก็ทั้งคู่อะครับก็ชอบชอบฟังเพลงอยู่แล้วครับ
ทั้งคู่ใช่ไหมฮะ อืมครับ
คือคือผมชอบทั้งตั้งแต่ฮิปฮอปจนลูกทุ่งนะครับ
ล่ะครับทุกแนวเลย
ทุกแนวเลยครับ
นะฮะ อืม
<laughs> อันไหนที่เพราะผมฟังหมดเลยครับ
แล้วเพลงนี้มีส่วนในการดีไซน์การร้องเพลงไหมฮะ
เอ่อดีไซน์การร้องเพลงก็ไม่ ผมก็คือตามตามเอ่อ เอ่อโปรดิวเซอร์ครับคือคือแบบเหมือนเขาก็บอกให้เทมแบบคือเพลงนี้ก็คือจะให้ให้มัน
ครับ
แบบออกแบบอบอุ่นแบบเซ็กซี่นิดหน่อยอะไรแบบนี้ครับก็ก็
อบอุ่นเซ็กซี่
ร้องให้แบบพยายามได้ feel แบบนั้นนะครับ
<laughs> ฮะ อ่าแล้วมันมีช่วงหนึ่งไอ้สุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งนี่ของเทมเนี่ยหมายถึงอะไรฮะ แบบไหน
สุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งคืออันอันนี้อันนี้เทมไม่ได้เขียนนะครับ
แบบหนึ่ง ฮะ
อันนี้ แต่ว่าเทมก็ว่าเป็นน่ารักมากครับคือแบบว่าก็
ความหมายถ้าเกิด ครับถ้าเป็นครับผม
ก็เหมือนกับ ก็เหมือนกับว่าบอกเขาว่าเออเป็นเป็นผู้หญิงที่แบบคือเบอร์เบอร์หนึ่งของเราเลยอะไรแบบนี้ครับคือคนคนเดียวของเราเลยครับผม
แม่ เบอร์หนึ่งของเราใช่ไหมฮะ บ้าน บ้านเราเนี่ยถ้ามีหมายเลขหนึ่งก็ต้องมีหมายเลขสองสามสี่ใช่ไหมฮะ
ก็ ถ้าจากดูจากมิว เอ็ม วี นะครับก็ก็จะเป็นเป็นประมาณนั้นนะครับเพราะว่าผู้ชายคนเดียวผู้หญิงหลายคนครับ
ครับ นะ ใช่มันต้องมีหมายเลขหนึ่งหมายเลขสองหมายเลขสามนะครับ
นี่อาจจะขึ้นไปถึงเลขหกเลขเจ็ดนะฮะในถ้าดูจากเอ็มวีครับ
อ่ะ อ๋อหืมขนาดนั้นเลยฮะ ครับเอาถามถามบีมมาดีกว่าในมุมมองของบีมที่เป็นเพื่อนเทมนะครับ อยากจะรู้ว่า ผู้หญิงของเทมเนี่ย น่าจะเป็นแบบไหน นี่ต้องถามเพื่อนสนิทครับ
ครับ
ครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับผมบีมครับถ้าถ้าสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งเนี่ยในมุมมองของบีมที่มองเทมเนี่ยผู้หญิงของเทมต้องเป็นแบบไหนฮะ
ก็น่าจะเป็นแนวแนวเดียวกับพี่เทมนะครับพี่เทมก็
<laughs>
น่าจะเป็นคนซื่อๆแล้วก็เป็นคนตรงๆนะครับ
ซื่อๆ อืมคนซื่อคนตรง
แล้วก็ พี่เทมก็เหมือนว่าเป็นคนแนวน่ารักน่ารักผู้หญิงของพี่เทมก็คงจะน่ารักตามอย่างที่พี่เทมเป็นนะครับผม
น่าน่ารักแหมเขาเรียกว่า นี่นี่ ตอบตอบแบบกักหรือเปล่าเนี่ย
อะไรนะครับ
<laughs> ตอบแบบกักหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ตอบแบบกักกักหรือเปล่า
อะไรนะครับไม่ไม่ค่อยได้ยิน
ตอบแบบกักกักอ่ะ กลัวต้องมีการเอาคืนหรือเปล่าเนี่ย
อ๋อไม่มีครับพี่พี่พี่เทมนิสัยดีจริงๆครับแล้วก็เราสัมผัสด้วยแล้วก็เหมือนว่าพี่เทมก็เป็นพี่ชายคนหนึ่งจริงๆครับผม
ไม่มีนะ เหรอครับอืม เหรอฮะ นี่ ไม่มีใต้โต๊ะใช่ไหม
ไม่มีครับไม่มีครับ
ไม่มีสคริปต์นะครับ
<laughs> ตอบ
ไม่ไม่มีครับแต่ทิปไปแล้วหนึ่งพันบาท
แล้วครับ แหมไม่น่าล่ะตอบกันดีใช่เอามาถึงบีบ้างดีกว่านะครับได้ข่าวว่าเป็นคุณคุณหมอด้วยเป็นสัตวแพทย์ตอนนี้จบไปยังครับ
ก็ตอนนี้กำลังอยู่ศึกษาอยู่ชั้นปีที่ห้าครับ
ปีที่ห้าแพทยศาสตร์นี่เรียนกี่ปีฮะ
ก็สัตวแพทย์เรียนหกปีครับผม
หกปีปีห้าตอนนี้ drop ไปก่อนหรือไงฮะ
drop drop ไว้ก่อนครับแล้วก็มาทำงานทางด้านศิลปิน
ที่ มอเชียงใหม่ใช่ไหมครับ
นักร้องเต็มตัวเลยครับ
นะฮะเชียงใหม่ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ครับ
อืม แหมเป็นคุณหมอด้วยนะครับก็เป็นนักร้องด้วยตอนนี้ก็ร้องเพลงก่อนนะครับกับผลงานเพลง
พรุ่งนี้จะไม่ยอมครับ
นี่ก็เป็นอัลบั้ม AF10 รักและขอบคุณมีทั้งหมดสิบสองศิลปินแล้วก็มีสิบสามเพลงใช่ไหมฮะ
ใช่ครับมีมีอีกเพลงหนึ่งก็คือเป็นเพลงรักและขอบคุณครับผม
ครับ เป็นเพลงรวม ครับ ฮะ
ที่พวกเราทั้งสิบสองคน
นี่
ช่วยกันร้องแล้วก็เพื่อที่จะขอบคุณแฟนๆคลับทุกๆท่านครับที่เป็นกำลังใจให้พวกเราครับ
ครับ เพลงนี้เป็นแนวป๊อปแดนได้ไหมฮะ
ใช่ครับพรุ่งนี้จะไม่ยอมจะเป็นแนว pop dance ครับแล้วก็ความหมายของเพลงเนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับผู้ชายเป็นคนที่ค่อนข้างจะโกรธง่ายแต่หายไวครับก็คือผู้หญิงเนี่ยมาง้อเราแล้ว
นี่ ประมาณว่าขี้งอนกันเถอะ
แล้วก็เหมือนว่าเราก็เหมือนว่าเราเป็นคน เขาเรียกว่าใจอ่อนง่ายครับแต่ก็บอกเขาบอกว่าวันนี้เราให้อภัยนะแต่พรุ่งนี้เราจะไม่ยอมมันก็เหมือนว่าพรุ่งนี้จะไม่ยอมเลย
ครับ <laughs> นี่แหละครับ เพลงนี้แต่งจากจากนิสัยส่วนตัวหรือว่าแต่งแบบจากอะไรฮะ
อันนี้ก็แต่งจากบุคลิกภาพในบ้านแล้วก็นิสัยจริงๆของบีมเลยครับผม
มาจากตัวเองไหม บุคลิกภาพในบ้าน เหรอครับ อืมเพลงนี้เหมือนประมาณว่าผู้ชายงอนงอนแล้วผู้หญิงมาง้อใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผู้หญิงมาง้อแต่เหมือนว่าเขาน่ารักเหลือเกินจนแบบ
ถ้าเกิด อ่า อืม
เราแบบเฮ้ยเออเรายอมคุณก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่บอกว่าเอ้ยพรุ่งนี้เราจะไม่คืนดีกับคุณนะแต่จริงๆเราก็เหมือนว่าเราก็ยอมยอมเธอทุกๆวันอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> นี่ผู้ชายเป็นแบบเนี้ย แหน่ ธรรมดา ครับเจอสาวๆสวยๆน่ารักมาอ้อนมาง้อหน่อยนะ
ใช่ครับ
<laughs> อ่อนละผู้ชาย แล้วถ้าเกิดแบบบีมนี่ถ้าจะง้อต้องง้อแบบไหน
ก็ง้อก็จริงๆถ้าสำหรับ แฟนๆคลับหรือว่าคนที่รักบีม
นี่แม่กักดับกักดับ
ไม่ต้องง้อแบบไหนขอแบบ คืนดีกับบีมหน่อยแค่นั้นก็เพียงพอแล้วครับก็ให้อภัยแล้วครับผม
<laughs> ไม่ไม่ผมถาม ผมถามถ้าเป็นแฟนอ่ะถ้าเป็นแฟนอ่ะสมมติถ้าสมมตินะครับสมมติว่าถ้าเป็นแฟนของบีมแล้วถ้าบีมงอนเนี่ยบีมชอบให้ง้อแบบไหนฮะ
บีมเหรอครับก็เหมือนว่าเราขอแค่จริงใจแล้วก็พูดตรงๆเกี่ยวกับสิ่งที่เราทำงานครับก็เพียงพอสำหรับการที่จะถ้ามันไม่ร้ายแรงเกินก็เพียงพอสำหรับการให้อภัยแล้วครับผม
สมมติสมมตินะสมมติ จริงใจแล้วครับ ครับ อืมอ่ะถามเทมบ้างดีกว่านะครับถ้าถ้าเทมจะง้อบีมเนี่ยเทมจะง้อไงบ้างถามเพื่อนกันมันต้องมีบ้างล่ะ
ถ้าพี่เทมจะง้อบีมใช่ไหมครับจะง้อ
ครับผม
จะง้อยังไงก็เหมือนแบบง้อสาวอะไรอย่างเงี้ยง้อยังไง
อ๋อ <laughs> เอ่อ
แม่ง้อสาวเลยฮะ
ง้อยังไง
อ่ะสมมติถ้าบีมบีมโกรธโกรธเทมตอนเนี้ยอ่ะสมมติ
คงแบบ เข้าไปกอดเลย
ให้เทมจะพูดอืมกอดกันเลยแล้วครับ
<laughs> กอดเลยครับกอดเลย
อ่ะสมมติให้เทมลองง้อบีมซิถ้าเกิดบีมโกรธตอนนี้จะง้อไงฮะ
ตอนนี้ ก็แบบ
<laughs>
พูดพูดนุ่มนวล
นุ่มนวล
น้องบีมครับ
ครับอืม
<laughs> แล้วก็กอด
กอดเลยเหรอฮะ
ครับ
บีมว่าไงฮะคืนดีไหมมาแบบนี้
ไม่ยังไม่เคยไม่ไม่ค่อยเคยง้อง้อเพื่อนผู้ชายอะไร
อืมแหมเพื่อนกันเพื่อนกันมีโกรธบ้างงอนบ้างได้นะครับ
ครับ
แล้วเพลงนี้มีถ่าย เอ็ม วี กันบ้างหรือยังครับ
อ๋อก็ตอนนี้ครับก็ถ่าย เอ็ม วี เรียบร้อยแล้วครับรวมทั้งบีมแล้วก็พี่เทมด้วยครับ
เรียบร้อยแล้วนะฮะ ทุกเพลงใช่ไหมฮะ
ของพี่เทมก็จะลงเร็วๆนี้ครับวันสองวันนี้ก็จะลงทาง YouTube ให้
ครับ
ทุกๆคนได้ติดตามครับส่วนของบีมก็ประมาณน่าจะเร็วๆนี้เหมือนกันนะครับน่าจะไม่เกินหนึ่งอาทิตย์ก็มี
ครับ
เอ็ม วี ของบีมแล้วก็ของพี่เทมให้รับชมกันแน่นอนครับผม
ครับ ก็เขาเรียกว่าเพิ่งจบการแข่งขันไปเมื่อไม่กี่เดือนนี้เองนะครับก็มีอัลบั้มรวมกันมาอัลบั้มชุดนี้ AF สิบ รักและขอบคุณนะครับทั้งสิบสองศิลปินรวมทั้งสองหนุ่มบีมและก็เทมวันนี้ก็มาพูดกับเราที่หนึ่งร้อยแปดนะครับ และมีการดาวน์โหลดเพลงได้ยังฮะ
ใช่ครับตอนนี้ก็สามารถโหลดลิงโทนแล้วก็เสียงรอสายได้แล้วนะครับ
แหม ช่องทาง ครับ
โดยกดสอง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 แล้วก็โทรออกแล้วจากหลังจากนั้นก็ตามด้วยชื่อเพลงครับ
ครับผม
ของบีมก็เช่นพรุ่งนี้จะไม่ยอมส่วนของพี่เทมก็ You Will Never Be Alone ครับอันนี้ก็เป็นลิงโทนนะครับ
นี่นะครับ ครับ
ส่วนถ้าเป็นเพลงเต็มก็สามารถโหลดได้ทาง iTunes Store ครับแล้วก็หรือไม่ก็
ครับยุคนี้ก็
ดับเบิลยู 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 ดอท ทรูมิวสิก ดอท คอม ครับผม
นี่สะดวกนะครับ
แล้วก็สามารถติดตามผลงานและกิจกรรมของพวกเรา ได้ตามแบบตาม ไอ จี แล้วก็ Twitter ครับส่วนของบีมก็เป็น
มี
beam underscore เอ เอฟ สิบ ครับส่วนของพี่เทมก็เป็น เทม underscore เอ เอฟ สิบ เช่นกันครับแล้วก็ทางแล้วก็สามารถติดตามทาง
มี ครับผม
Facebook ก็ได้นะครับเป็น
นี่นี่นี่
เอ เอฟ สิบ รักและขอบคุณ Official Fanpage ครับผม
ครับ นี่ครับผมแล้วรู้สึกว่ามีกิจกรรมด้วยใช่ไหมครับทางแฟนเพจใช่ไหมฮะ
ใช่ครับก็สามารถดูกิจกรรมต่างๆได้นะครับที่ทางแฟนเพจของ
ครับ
เอ เอฟ สิบ รักและขอบคุณครับผม
ก็มีเท่าที่ดูตอนนี้ก็มีส่งภาพประทับใจนะครับมารวมในอัลบั้มโฟโต้บุ๊กใช่ไหมฮะ
ใช่ครับแล้วก็มีส่วนของออเดอร์ของ
ใช่ เอ่อของของออคือสั่งจองได้เลยนะครับเอ่ออัลบั้มของ เอ เอฟ สิบ รักและขอบคุณที่
ครับ
บี ทู ร้าน บี ทู เอส ทุกสาขาเลยนะครับผม
ครับ
เอ่อในในอัลบั้มนี้นะครับ ก็จะมีจะมีซีดีรวมเพลงของทุกคนนะครับ
ครับ
บวกบวกเพลงเอ่อรักและขอบคุณที่เราร้องรวมกันด้วยที่จะขอบคุณทุกคนที่เอ่อสนับสนุนแล้วก็ให้ความกำลังใจให้เรามาตลอดนะครับ
ครับเอ่อ Tayme บีมมีแฟนเพจด้วยใช่ไหมฮะเท่าที่เห็นเนี่ย
ครับใช่ครับแล้วก็มีมีเอ่อ ดี วี ดี ของ เอ็ม วี ทุกคนนะครับแล้วก็บวก
ครับ
photobook คู่จิ้น แล้วก็ปลอกหมอนที่เป็นรูปของพวกเราด้วยครับผม
ครับ อืมนอนหลับฝันดีใช่ไหมนอนหลับ
ครับผมใช่จัด
<laughs> ครับ เราจะมีคอนเสิร์ตเร็วๆนี้ไหมฮะคอนเสิร์ตของนักล่าฝันนะครับมีไหมฮะคอนเสิร์ต
ให้เต็มที่ครับ อะไรนะครับ
คอนเสิร์ตของเอ่อ เอ เอฟ นะฮะเร็วนี้จะมีที่ไหนบ้างครับ
อ๋อคอนเสิร์ตอะครับ
ครับ
อ๋อ
คอนเสิร์ตรวมหรือว่า
อ๋อถ้า ถ้าคอนเสิร์ตใหญ่ของของเอ
ครับ
เอฟ สิบ นะครับ น่าจะเป็นปีหน้าครับผม
ฮะ ปีหน้าตอนนี้ก็มีการ plan มาแล้วใช่ไหมฮะ
อ่ายังยังไม่เรายังไม่ได้เอ่อ plan อะไรมากครับ เพราะว่าตอนนี้ก็จะมีกิจกรรมแบบเอ่อเรามีพวกมินิคอนเสิร์ตที่เราเล่นที่
อืมอ๋อครับผม
เอ่อ Snob Club อยู่รัชดาซอยสี่ครับผม
ก็ meeting แฟนคลับ
เดี๋ยววันที่สิบห้านี่ก็จะเล่นกันแล้วครับผม
ใช่ไหมฮะ ครับ ก็
เอ่อแล้วก็ช่วงปีใหม่แล้วคงมีงานเรื่อยๆครับ
ครับแล้วมีโอกาสจะมาหาดใหญ่เมื่อไหร่ฮะ
มีโอกาสเลยนะครับ
ถามกันเลย มาหาดใหญ่สงขลาเนี่ยฮะ
โอ้โห
มีโอกาสไหมฮะ
จริงๆ ตอนนั้นอยากไปมากเลยครับ
อยากไปเหมือนกันครับ ถ้ามีเวลาว่างหรือว่าได้รับโอกาสอะไรก็จะไปเยี่ยม
ครับ นี่
ชาว
ได้ก็ได้
หาดใหญ่ทุกๆท่านนะครับ
ใช่ครับผม
มีโอกาสก็เชิญนะครับอยากจะเจอเหมือนกัน
ไปเยี่ยมที่
อยาก
ยู เอฟ เอ็ม ด้วยครับแน่นอนครับผม
ครับผม ได้ครับได้ครับอ่ะสุดท้ายนี้ครับขอให้ทั้งสองหนุ่มฝากผลงานนะครับ
ครับ ยังไงก็ในส่วนของบีมนะครับ
ครับผม
ก็ฝาก Single แรกในชีวิตของบีมครับพรุ่งนี้ที่พรุ่งนี้จะไม่ยอมครับ
ครับ ครับ
ก็อยากให้ชาวจังหวัดหาดใหญ่ช่วยกันส่งกำลังใจแล้วก็ช่วยกันโทรมาขอเพลงกันเยอะๆนะครับ
ครับผม
ครับผมส่วน Tayme ก็ขอฝาก Single ด้วยของ Tayme ด้วยนะครับชื่อว่า
ครับ
You'll Never Be Alone นะครับผมก็ตั้งใจจะร้องเพลงนี้ให้ให้ทุกๆคนเลยนะครับ ที่เอ่อ support Tayme มาเรื่อยๆนะครับผมก็ขอฝากติดตามผลงานของ
ครับ
Tayme แล้วก็เพื่อนๆ เอ เอฟ สิบ ด้วยนะครับ
ได้ครับนะครับอำเภอหาดใหญ่นะครับไม่ใช่จังหวัดหาดใหญ่นะครับ
ก็แล้วขอบคุณหาดใหญ่มากๆเลยครับจริงๆ
ครับ ครับผม
Tayme ควรจะลงไปเอ่อตั้งสามอาทิตย์ที่แล้วครับ แต่งานโดนโดน
ฮะ
cancel ครับก็เลยเสียดายมากเลยครับ
อ่า ไม่เป็นไรครับมีโอกาสหน้าได้เจอกันนะครับ
ครับผม
สวัสดีขอบคุณหนุ่ม Tayme และหนุ่มบีมนะครับ Academy f a n t a s i ปีสิบขอบคุณครับสวัสดีคร
ขอบคุณมากเลยครับผม
ขอบคุณครับ
สวัส
สั
บ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วัสดีครับ
ก็มีโอกาสจะได้เจอกันเร็วๆนี้กับสองหนุ่มนะครับหรือจะมาทั้งทีมก็ไม่แน่เหมือนกันนะครับ Academy f a n t a s i นะครับอัลบั้มเต็มด้วยรักรักและขอบคุณนะครับก็สามารถดาวน์โหลดได้นะครับทาง iTunes แล้วก็
Never be alone.
ทางนะครับเพจเอ
Yeah.
เอฟ สิบ รักและขอบคุณนะครับติดตามผลงานเขาได้นะครับ
You, baby.
ที่นี่หนึ่งร้อยแปด ยู เอฟ เอ็ม นะครับจะมาที่นี่หาดใหญ่เมื่อไหร่ก็รับรองว่าจะพามาพูดคุยสดๆที่นี่อย่างแน่นอนนะครับ
You จะมีฉันข้างๆเสมอ ไม่มีลาไม่ป่วยไม่ขา